สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออก ประจำวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับดิฉันนางสาวพรศินีแสงสุวรรณ นักศึกษาฝึกงานสาขาฟิสิกส์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ สภาพอากาศวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนั้น ติดตามกันได้เลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ จากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นก็จะเห็นว่ามวลอากาศเย็นได้แผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้ว ส่งผลให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงยังคงปกคลุมภาคใต้ค่ะ สำหรับภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ก็จะเห็นว่าภาคใต้นะคะยังคงมีเมฆมากค่ะ จากเรดาร์ของชุมพรนะคะ วันนี้ก็จะไม่พบฝนเลยค่ะ ค่ะสำหรับเรดาร์ถึงผาสงขลานะคะ ก็จะเห็นว่าจะมีฝนกำลังอ่อนที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ค่ะ รายงานอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณภาคใต้นะคะ วันนี้ก็จะเห็นว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า องศา เทตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ ค่ะสำหรับพยากรณ์อากาศภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานีนะคะ วันนี้ก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลานะคะ ก็จะมีฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ และจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะคะ ก็จะมีฝน ฝนร้อยน้อยกว่าร้อยละสิบ และก็จะมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะ ค่ะ ศูนย์อุตุนิยมวิทยานะคะ ก็ได้ประกาศเตือนคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง มีผลกระทบช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกสี่ นะคะ บริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรง ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรงค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นไปนะคะ ก็จะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะคะ คลื่นสูง สองถึงสาม เมตรค่ะ ชาวเรือนะคะ ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง เรือแรกควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ มกราคม สองห้าหกสี่ ค่ะ ค่ะสำหรับพยากรณ์อากาศประจำวันวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่ต่อเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน